Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีงานจาก Digimon มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วครับเพิ่งออกวันนี้สดสดร้อนๆเลย นั่นก็คือ จานจานจาน Figure-rise Standard Amplified Beelzemon ครับมา หลายหลายคนคงรอคอยเจ้าตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับขอบอกว่า อย่างเท่ครับ อย่างเท่มันเป็น Dark Hero ที่สมบูรณ์แบบนะ ผมว่าชอบนะ ชอบชอบชอบ ตอนที่ดูในภาคเทมเมอร์ก็ชอบนะ เท่นะ เท่เท่เท่ พูดได้คำเดียวครับ เจ้า Beelzemon ตัวนี้มีแต่ความเท่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Beelzemon ตัวนี้จะเป็นยังไงไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องเจ้า Beelzemon กันเลยดีกว่านะครับอ๋อลืมบอกไปเจ้าตัวนี้เป็น Figure-rise Standard Amplified ที่กล่องค่อนข้างเล็กมากเลยนะ เอามาเปิดมาถุงแรกเจอแผงสีเงินครับ นี่ เห็นชัดๆเลยคือปืนของ Beelzemon นะครับอยู่ตรงนี้นะนี่แล้วก็มีลวดอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของหางของ Beelzemon นะครับนี่แล้วก็มีกรงเล็บนะฮะอยู่ตรงนี้นะ ต้องขอบอกว่าตัวงานมีรายละเอียดมี detail ทำออกมาได้ดีและสวยนะครับนี่ นี่อย่างชิ้นพวกนี้ก็มีเนี่ยชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก็มีนะนี่เห็นไหมเอ่ย มีรายละเอียดมี detail นะครับชัดเจนนะนี่ด้านหลังเป็นแผงสีน้ำตาลนะครับนี่ มา ถุงถัดมาโอ้อันนี้ดีครับมีสติกเกอร์นิดเดียวเองผมชอบมีสติกเกอร์ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีแผงสีขาว นี่ แล้วก็เป็นแผงสีเทาน่าจะเป็นโครงด้านในของตัว Beelzemon นะครับ มาถุงถัดมาเป็นแผงสีดำครับ น่าจะเป็นช่วงแขนช่วงขาของตัว Beelzemon อีกนะครับสองแผงนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับนี่หน้าหลังเหมือนกันนะฮะ มาถุงถัดมาเอาอันนี้เป็นแผวเอ้ยแผวว่าแผงสีแดงอันนี้เป็นผ้าคาดแขนของตัว Beelzemon นะครับนี่เห็นป่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนแทนส่วนชิ้นส่วนสีทองมั้งครับแต่ก็โอเคสีทองรับได้ รับได้ครับ แล้วก็เป็นแผงสีเทา นี่ เป็นตัวโครงของตัว Beelzemon นะครับ แล้วก็มา ถุงสุดท้ายถุงนี้ฉีดกี่สีเนี่ย1 2 3 4เป็นถุงฉีด4สีนะครับ มีอันนี้น่าจะเป็นหน้าของ Beelzemon นะครับแล้วก็ผม แล้วก็อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับสีเหลืองๆนะแล้วก็เป็นแผงตัวช่วงแขนช่วงขานะครับของตัว Beelzemon นะครับด้านหลังก็ เป็นโครงไม่ใช่เป็นโครงว่ะเป็นชิ้นส่วนของปืนมีเล็บนี่มีลวดอีกอันหนึ่งนะครับแผงแรกก็มีลวดให้แผงนี้ก็มีลวดให้อีกนะฮะ หมดแล้วคร่าวๆของตัว Beelzemon นะครับมีไม่เยอะนะดูแล้วนะ นี่ artwork หน้าเล่มก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ๋อลวดที่เขาให้มามันเอาไว้ใช้คล้องคอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอ๋อมันเป็นตรงหู เป็นส่วนตรงหูที่ยื่นออกมานี่เป็นส่วนนี้ นี่เป็นส่วนนี้นะครับเป็นส่วนนี้นะอ๋อลวดที่เขาให้มาตรงนี้เอง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องจุดขยับของตัว Beelzemon นะเพราะมันเป็นงาน Figure-rise Standard Amplified งานจะออกมาค่อนข้างดีนะครับจากประสบการณ์การต่อ เหล่าบรรดาFigure-rise Standard Amplified ที่ผ่านมานะครับมาเรามานับแผงกันเลยดีกว่านะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แผงสติกเกอร์1แผงครับมีลวด PVC 1 ลวด PVC 2มีลวดให้มา2เส้นนะครับนี่ อยู่กับแผงนี้อันหนึ่งนะแล้วก็อยู่กับ แผงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ลวดให้มา2เส้นนะระวังนะครับเช็คดูให้ดีก่อนนะครับ วิธีการประกอบที่ดูคร่าวๆแล้วไม่น่าจะยุ่งยากนะครับไม่น่าจะยุ่งยากนะ น่าจะประกอบเรื่อยๆแป๊บๆก็เสร็จนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกแล้ว เรารีบไปต่อเจ้า Beelzemon ให้เสร็จแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วเจ้า Beelzemon จะออกมาเป็นยังไงจะเท่ขนาดไหน ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะแดตะแดแล้วเราก็ประกอบเจ้า Beelzemon เสร็จแล้วนะครับขอบอกว่าอย่างเท่นี่ น้องเท่นะนี่ น้องออกแนว dark hero นะครับค่อนข้างเท่เลยนะ ยิ่งตอนที่อยู่ในการ์ตูนน้องก็เท่อยู่แล้วนะครับ พอมาเป็น Figure-rise Standard Amplified น้องยิ่งเท่ขึ้นไปอีกนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆดิจิมอนนะครับ มาเรามาวัดความสูงของตัวน้องกันก่อนเลย Beelzemon สูงจากเท้าถึงหัวประมาณ 19 เซนนะครับ ประมาณ 19 เซนนะ ขั้นตอนการประกอบไม่ยุ่งยากครับ ประกอบแป๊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 บก็เสร็จครับ ประกอบง่ายมากๆเลยนะ มีจุดที่ต้องระวังไหมก็ไม่มีนะครับ แต่มันมีจุดที่คมและแหลมที่ต้องระวังก็คือ 1 ผมด้านหลังนะครับเนี่ยคมนะคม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  ส่วนตรงเท้านี่ก็คม ตรงเล็บนี่ก็คมนะครับ ก็เวลาประกอบก็ระวังระวังหน่อยนะครับ จุดขยับเจ้าตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ขยับได้ดีมากๆเลยนะครับ แขนนี่งอได้ขนาดนี้นี่ ส่วนขานี่งอขึ้นมาได้ ขนาดนี้เลยครับนี่ งอให้ดูกันไปเลยนี่ จัดว่าดีนะครับสำหรับ Beelzemon ตัวนี้นะฮะ เขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลย อันนี้คือเอาไว้จุ๊บกับฐานนะครับ ใส่ยังไงหรอ ก็คือถอดหางของตัว Beelzemon ออกนะครับ แล้วก็เอาชิ้นนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เอาหางประกบกลับเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี่ยปลายด้านนี้นี่ ปลายด้านนี้นะครับนี่ไปใส่กับฐานนั่นเอง นอกจากนี้เขาก็จะให้ปืนเรามา2กระบอกครับนี่ ปืนเนี่ยเขาจะให้มาตัวนี้นี่เอาไว้เหน็บที่ข้างขาได้นะครับ ปืนเนี่ยเก็บได้2ที่นะ กระบอกนึงเนี่ยเอาไว้เก็บข้างขาแบบนี้ก็ได้นะ อึ๊บนี่ทำแบบนี้ก็ได้นี่ หรืออีกกระบอกนึงเอาตัวที่เก็บข้างขาออกนะครับแล้วก็เอาไปเสียบตรงด้านหลังตรงนี้ได้นะฮะ เสียบเข้าไปตึ้งแบบนี้แล้วก็เอาสายนะครับนี่เลื่อนมารัด อึ๊บมันอึ๊บแบบนี้ นี่แบบนี้ได้นะครับ เจ้า Beelzemon ก็สามารถเก็บปืนได้2ที่นะ หรือถ้าเราจะเก็บข้างขา2อันเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยในการเอาไปจุ๊บที่ข้างขานะครับ นอกจากนี้เขายังให้มือถือปืนเรามาอีก1คู่นี่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ นี่เอาไว้ถือปืนนะครับมันจะมีเดือยนี่สามารถที่จะเอาไปล็อกกับตรงด้ามปืนได้นะครับเห็นไหมเอ่ยข้างใน หมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Beelzemon ก็มีอยู่เท่านี้นะครับมีไม่เยอะนะแต่ขอบอกว่ามาแบบเรียบๆแต่เท่ครับอย่างเท่เลยขอบอกนะประกอบเสร็จผมค่อนข้างที่จะว้าวกับมันเหมือนกันนะสวยและเท่ครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้า Beelzemon ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน Figure-rise Standard Amplified Beelzemon ตัวนี้สำหรับผมหล่อโป้ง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 ไม่รู้จะโป้งยังไงเลยนะ ขอบอกว่าตัวงานประกอบง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ ประกอบแป๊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 บก็เสร็จนะ จุดขยับขยับได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญสายต่อดิบถูกใจตัวนี้สิ่งนี้แน่นอนครับ แค่ประกอบแปะสติกเกอร์ต่อเสร็จตั้งโชว์ขึ้นตู้สวยๆ ได้เลยครับ ขอบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆกับงาน Figure-rise Standard Amplify นะครับสำหรับใครที่ต่อไปแล้วก็เข้ามาเมาส์มอยพูดคุยกันได้นะ หรือใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม หรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ จะดีใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเข้ามาคุยกันเยอะๆนะ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือพาไปไลฟ์ที่ไหนมันจะได้เด้งเตือนนะ ที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนๆ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ขอบอกว่าเร่งต่อตัวนี้มากตาโบเลย <laughs> แอบเหนื่อยนิดนึงนะครับ รีบงานเร่งนะครับ งานเร่งนะ อยากให้เพื่อนๆได้ดู อยากให้เพื่อนๆได้เห็นไวๆนะครับ เอาเป็นว่ารอติดตามชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ รอดูนะว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิว หรือจะพาไปไลฟ์ที่ไหน หรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไร อย่าลืมรอชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจานแน่ bye bye Hobby Bear